บุญนำพาวาสนานำส่ง คันมาพ้อกันแล้วก็อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ในเช้ามื้อนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมคือกับข้าวกับน้ำนะคะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เราจะไปเกี่ยวข้าว มื้อนี้แม่น้องมะนาวจะเฮ็ดเมนูน้ำยาข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อนะคะ กินแบบแซ่บๆแซ่บๆสู่กันกินเลยค่ะพี่น้องนะคะ มีลูกชิ้นลอยนำห่อไปกินอยู่นาแซ่บๆแซ่บๆได้บรรยากาศดีคักค่ะพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้นของเราในมื้อนี้บ่ได้ถ่ายวิธีการทำให้พี่น้องได้เบิ่งหรอกค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าถ่ายให้เบิ่งดูแล้ว เป็นน้ำยาปลาทูปลาดุกปลากระป๋องใส่นำกันนะคะ พี่น้องนะคะ ใส่น่องไก่บ้านไปน่องหนึ่งแซ่บบักคักเลยจ้าพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นแม่น้องมะนาวก็ต้องมานาเลยเอากับข้าวกับน้ำเอาข้าวปุ้นนี่ล่ะค่ะพี่น้องมากินอยู่นารถเกี่ยวเพิ่นก็เกี่ยวได้สักพักหนึงแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงเวลาเอ่อบ่ายสี่โมงแลงแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะพอเพิ่นก็จะไปรับน้องมะนาวมาจากโรงเรียนนะคะมาเบิ่งรถเกี่ยวปะสวนยางไว้จักมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะค่ะเนาะนะคะ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนจั่งไปกรีดใหม่ ว่าสิเกี่ยวข้าวให้มันแล้วก่อนพายุสิเข้านะคะ พี่น้องนะคะ ก็เลยสิได้ฟ้าวๆแหน่เพราะว่าข้าวแห้งแต่ลมค่ะพี่น้องนะคะคันแม่นว่าถูกพายุมาอีกนะคะน่าจะเป็นข้าวลอยน้ำเลยก็เลยสิได้ฟ้าวๆเกี่ยวแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องคันแม่นว่าพายุมานะคะเฮาพายุมานะคะ พี่น้องเฮาเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิได้เก็บไว้ตากทีหลังก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ ให้แต่ได้เอาข้าวออกจากถุงให้มันแล้วก่อน มาจากโรงเรียนก็แวะซื้อขนมมานำเด้ค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้น้องมะนาวแก้มเริ่มออกแล้วนะคะ เพราะว่ากินขนมหลายบ่ได้ใหญ่ย้อนเขาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด็กน้อยสมัยทุกมื้อนี้นะคะ กินขนมหลายนะคะน้ำตาลแฮ่งแต่หลายค่ะพี่น้องนะคะ กินหยังเข้าไปก็ต้องคอยคุมคอยเบิ่งเอาห้องนี้คันแม่นว่าเกี่ยวอีหลีเกี่ยวคราวเดียวล่ะค่ะพี่น้องนะคะคันแม่นว่ารถมันบ่ดุห่างรถเกี่ยวก็ไปตามสภาพนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นรถเกี่ยวเป็นญาติๆกันนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ มาเกี่ยวให้พอรับน้องมะนาวมาเบิ่งรถสักพักหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเฮาก็เกี่ยวแล้วนะคะขนข้าวขนน้ำเมือบ้านก่อนค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวว่าสิได้ตากอยู่บ่นะคะเพิ่นได้ยินว่าพายุมันจะเข้านะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ตัดคลิปมาที่เช้าของมื้อใหม่ค่ะพี่น้องนะคะ ว่าสิได้ตากข้าวเขาบ่ได้ตากดอกค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าพายุเข้าอีหลี ก็เลยสิได้มีโอกาสมาทำตุงประดับไปส่งเพิ่นให้มันแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นตุงประดับสามมิตินะคะพี่น้องนะคะบริวารนะคะ เป็นตุงใบโพธิ์นะคะก็ประดับเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ หรือสิเอิ้นง่ายๆว่าคล้ายๆ อันโคมไฟค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นประดับลักษณะนี้นะคะ ออกมาแบบว่าสวยงามนะคะทรงแบบหวานๆแหน่จักหน่อยนะคะ เน้นชมพูหลายแหน่นี่ล่ะค่ะพี่น้องช่างทำตุงประดับนะคะพี่น้องนะคะเฮ็ดไปหนามันก็จะงามไปหนาว่าคนเฮามันก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ มีความคิดสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆเนาะตุงประดับชุดนี้นะคะ เป็นชุดโคมไฟหรือว่าชุดสามมิตินะคะ ให้เอื้อยเพิ่นมาประกอบที่บ้านเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะ ก็ซอยกันล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนแม่น้องมะนาวนะคะ ก็จะมาเฮ็ดตุงประดับอีกอันนึงค่ะพี่น้องที่เฮ็ดอยู่บ้านนะคะ นี่ขาดไฟหม้อเบ็ดเทิงหัวนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเพราะว่าเฒ่าแล้วเหลียวบ่เห็น แม่น้องมะนาวก็จะมาห้อยประดับนะคะพี่น้องนะคะใส่หางแล้วก็จะใส่ลูกปัดใส่ดอกรักนะคะตกแต่งอย่างที่เฮาเคยเฮ็ดบุญประดับปีนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลไปค่ะพี่น้องนะคะก็เฮ็ดได้สามวัดค่ะพี่น้องใครแน่ค่ะพี่น้องนะคะบุญประดับวัดนี้นะคะแม่น้องมะนาวมีคนซอยเฮ็ดก็สิได้ผ่อนแรงไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพากเสียงอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นเวลาช่วงเช้านะคะตีสี่ครึ่งนะคะพี่น้องนะคะบ่ว่าแต่เสียงไก่ขันบ่ว่าแต่เสียงน้ำค้างย้อยใส่สังกะสีดังดังค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องตุงประดับชุดนี้นะคะแม่น้องมะนาวก็เฮ็ดแล้วในเวลาประมาณห้าทุ่มค่ะพี่น้องนะคะแล้วพอดีนะคะสิได้พาน้องมะนาวขึ้นเมื่อนอนนะคะบ่ยอมไปนอนผู้เดียวเด้ในเช้าของวันถัดมาอีกค่ะพี่น้องนะคะหลังจากที่เมื่อคืนนะคะเฝ้าเฮ็ดจนแล้วนะคะเช้ามาเฮาก็จะนำไปถวายที่วัดเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะเป็นบุญอัฐะนะคะบ่แม่นบุญกฐินเพราะว่ามีพระในวัดนะคะบ่ครบสี่องค์เนาะค่ะเนาะนะคะก็บ่ครบสี่รูปนะคะคันเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องนี่ล่ะค่ะพี่น้องมาแต่เช้าแต่เช้าเลยนะคะฟ้าวมานะคะฟ้าวนำมาส่งเพิ่นนะคะมาโมทนาบุญนำเพิ่นนะคะพี่น้องนะคะเป็นบุญอัฐะนะคะที่บ้านโนนเจริญนะคะตำบลขนุนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็เป็นมือโฮมเพิ่นนะคะพี่น้องก็เป็นวัดน้อยๆนะคะพี่น้องนะคะบ่แม่นวัดใหญ่ปานใดนะคะพี่น้องก็ถือว่าได้มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นนะคะก็เฮาก็ย่างเข้าไปข้างในศาลาเลยค่ะพี่น้องนะคะของบุญเพิ่นก็จะตั้งอยู่ข้างในเลยค่ะพี่น้องตุงประดับที่พวกเฮาจะเอามาในมื้อนี้ก็คือเป็นตุงประดับทั้งเบิดห้าอันค่ะพี่น้องนะคะก็จะมีที่แม่น้องมะนาวถือนะคะลายชมพูชมพูหวานๆค่ะพี่น้องสองอันแล้วก็จะมีตุงประดับลายใบโพธิ์ลายเขียวสองอันนะคะพี่น้องแล้วก็จะมีตุงสามมิตินะคะคล้ายๆชุดโคมไฟหนึ่งอันค่ะพี่น้องข้างในศาลาเพิ่นก็อาจจะเป็นมืดๆแน่นะคะพี่น้องเพราะว่าแม่น้องมะนาวมาแต่เช้านะคะหน้าต่างหน้าหยังเพิ่นก็บ่ทันได้เปิดดีปีนี้การเฮ็ดตุงประดับก็อิ่มบุญอิ่มใจบักคักเลยค่ะพี่น้องนะคะเป็นบุญเป็นกุศลไปนำกันนะคะสำหรับพี่น้องคนใดที่มาพบมาพ้อก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อบัดพี่น้องก็สิว่ามาเห็นแต่คลิปก็สิได้บุญบ่แม่น้องมะนาวได้บุญคือกันค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวเคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าคันแม่นว่ารายได้ที่เกิดจากการดูการชมของพี่น้องของเฮานะคะถ้ามีรายได้ขึ้นมานะคะเงินส่วนหนึ่งแม่น้องมะนาวก็จะแบ่งมาทำบุญทำทานนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันจ้าได้นำตุงประดับมาถวายเพิ่นแล้วนะคะก็จะมีไทบ้านเพิ่นนะคะรอต้อนรับอยู่นะคะพี่น้องมื้อนี้ได้มาส่งเพิ่นแต่เช้าแน่ค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าได้เกี่ยวข้าวไว้แล้วนะคะสองมื้อบ่ทันได้ตากค่ะพี่น้องนะคะรู้สึกว่าพายุมันเริ่มจะออกแล้วนะคะพี่น้องนะคะก็เลยนี่แหละค่ะพี่น้องพอไปส่งเพิ่นมาเรียบร้อยแล้วกลับมาบ้านก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะมื้อนี้จะเป็นแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อนะคะกินแต่เช้าเลยแกงหน่อไม้แบบบ้านๆบ้านๆค่ะพี่น้องนะคะบ่ได้ใส่หยังนะคะใส่แต่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้องนะคะแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะใส่ผักอีตูลงไปหอมๆหอมๆนอกจากแกงหน่อไม้แล้วนะคะพี่น้องนะคะอีกเมนูหนึ่งนะคะมื้อนี้ยายเอาปูมาให้ค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็เลยนึ่งสู่ลูกๆกินค่ะพี่น้องนะคะเป็นปูนานะคะพี่น้องนะคะเป็นปูนาปูธรรมชาตินี่แหละค่ะพี่น้องพอกินข้าวกินน้ำยามเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะเฮาก็ขนข้าวมาตากเฮาก็จะเอาข้าวมาตากใกล้ๆกับอันหม้องไทบ้านที่มันมาตากนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะหม้องสถานที่นี่ก็เป็นอบตนะคะใกล้ๆหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ ข้าวเกี่ยวไว้สองคืนสองมื้อค่ะพี่น้องนะคะบ่ได้ตากนะคะคาติดพายุอยู่นะคะพี่น้องนะคะก็ได้จังหวะที่เฮาทำตุงประดับไปถวายเพิ่นให้แล้ว วิถีบ้านๆวิถีชนบทบ้านเฮาก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะมีการทำไร่ไถนาทำสวนนะคะต่างๆ แล้วก็จะมีการทำบุญทำกุศลไปนำนะคะ หลังจากที่ตากข้าวทิ้งไว้ก่อนนะคะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็พักเที่ยงนะคะ มากินข้าวที่บ้านนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ เพราะว่าหม่องตากข้าวอยู่ใกล้ๆบ้านเฮาค่ะข้าวเที่ยงของเฮาในมื้อนี้เป็นตำป่าค่ะพี่น้องซื้อเพิ่นมานะคะ กินกับปูนานึ่งนะคะพี่น้องนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ป๊าดตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บแท้เนาะกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาหม่องตากข้าวอีกคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะคิดฮอดไม้อันโคนข้าวตัวนี้ค่ะพี่น้องป่านนี้พ่อคือสิได้บุญหลายแล้วลูกเฮ็ดบุญไปให้บักหลายเลยพ่อคือสิคอยเบิ่งเฮาอยู่เทิงฟ้านี่แหละเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายคลิปแล้วขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เขามาให้กำลังแรงใจจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจซอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป บรรยากาศในมื้อนี้ก็คืออากาศแจ่มใสมากเลยค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากที่ผ่านพายุไปค่ะพี่น้องนะคะ พายุเพิ่นก็บ่หนักหรอกค่ะพี่น้องฝนรินมื้อนึงหลังจากที่ตากข้าวไฟเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะ มาฮอดบ้านยามแลงนะคะแม่น้องมะนาวก็จะมาเคลียร์ข้าวเก่านะคะข้าวเก่าของแม่น้องมะนาวก็เหลือประมาณหกปุ๋ยนะคะ แบ่งให้หนูกินนำหนูหลายหลายค่ะพี่น้องนะคะ กินข้าวเบิดเกือบกระสอบปุ๋ยหนึงเลยค่ะพี่น้องนะคะข้าวเฮาก็จะตากสองแดดส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าข้าวเฮามันบ่ได้เปียกน้ำคลิปนี้ก็ยาวแล้วเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็จะลาพี่น้องไปส่ำนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปจ้า